ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม One Punch Man The Strongest สำหรับหัวข้อในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงภาพที่ได้หลุดออกมาอันนี้นะครับ จะเป็นภาพในการที่เราเนี่ยจะสามารถทำการพัฒนาเจ้าตัวละครกาโร่เป็นระดับ SSR บวกได้ก็ภาพนี้เนี่ยจะหลุดมาจากกลุ่มเกม One Punch Man The Strongest นะครับจนมีหลายคนเนี่ยคิดว่าเจ้าตัวละครกาโร่ร่าง SSR บวกจะเข้ามาในเดือนหน้า ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมเรามาวิเคราะห์กันดีกว่าว่าเจ้าตัวละครกาโร่ร่าง SSR บวกเนี่ยมันจะเข้ามาในเดือนหน้าจริงไหมและผมก็จะไปถาม จี เอ็ม ให้ด้วยนะครับผมว่าเจ้าตัวละครกาโร่ในเดือนหน้าเนี่ยมันมีโอกาสเข้าเกมมาหรือเปล่าก็ถ้าในมุมมองของผมนะครับผมถามว่าเจ้าตัวละครกาโร่เนี่ยมันมีโอกาสเข้าเกมมาในเดือนหน้าไหมส่วนตัวผมก็คิดว่าค่อนข้างมีโอกาสเข้ามานะครับแต่อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะอาจจะเป็นคิวของตัวละครอะตอมิกหรือไม่ก็ปู่เซียวแฟงมาก่อนนะครับอาจจะไม่รัดกาโร่มาในเดือนหน้าสักทีเดียวนะแต่ถ้าเป็นในเดือนสิงหาคมนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะครับอย่างเช่นในเดือนหน้าเนี่ยเอาเจ้าตัวละครอะตอมิกเข้ามาให้สุ่มแล้วก็เจ้าตัวละครปู่เซียวแฟงเนี่ยเข้าไปในกิจกรรมแบบคิงนะครับผมและเดือนสิงหาเนี่ยก็คอยเอาเจ้าตัวละครกาโร่เข้ามาให้เราสุ่มนั่นเองก็ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็น่าจะพอรับได้นะครับแต่ถ้าสมมติว่ารัดเอาเจ้าตัวละครกาโร่เข้ามาในเดือนหน้าเลยเนี่ยมันก็จะดูแบบน่าเกลียดเกินไปหน่อยนะแต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเหตุผลกันนะครับผมว่าทำไมผมถึงคิดว่าในเดือนหน้าก็ยังพอมีโอกาสเป็นเจ้าตัวละครกาโร่เข้ามาอยู่แต่ไม่มากนะอาจจะประมาณ สามสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเข้ามาในเดือนสิงหาน่าจะมีโอกาสเป็นไปได้มากกว่าสำหรับเหตุผลแรกที่ทำให้รูปที่หลุดออกมานี่เนี่ยอาจจะเป็นความจริงได้ในเดือนหน้าก็จะมาจากการที่ตัวเกมนะครับผมเคยทำการรัดเอาตัวละครเข้ามาแล้วครั้งหนึ่งนะครับก็คือในเดือนนี้นะที่ปกติเนี่ยจะต้องเป็นคิวของเจ้าตัวละครคิงร่าง SSR บวกเข้ามานะครับแต่กลับกลายเป็นว่าคิงเนี่ยเข้าไปอยู่ในตู้กิจกรรมนะครับผมและเจ้าตัวละครเกริวเนี่ยก็เข้ามาในตู้สุ่มให้เราได้สุ่มกันแทนนะเพราะในเดือนหน้าเนี่ยก็มีโอกาสเป็นแบบเดียวกันนะครับก็คือตัวเกมเนี่ยเอาเจ้าตัวละครกาโร่เข้ามาในตู้สุ่มนะครับผมแล้วก็เอาอะตอมิกเนี่ยเข้าไปในตู้กิจกรรมแล้วก็เอาปู่แฟงเนี่ยเข้าไปในตู้ support นะอาจจะมีโอกาสเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปว่าโอกาสมันค่อนข้างน้อยนะครับส่วนผลที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องตัวละครนะครับมีความสามารถคล้ายกันไม่ว่าจะรัดเอาตัวไหนเข้ามาก่อนก็น่าจะไม่ส่งผลกับเกมมากสักเท่าไหร่นั่นเองนะก็อะตอมิกซามูไรนะครับกับตัวละครกาโร่เนี่ยถ้ารัดสองตัวละครตัวนี้ผมก็คิดว่าน่าจะไม่ส่งผลกับเกมมากสักเท่าไหร่นะเพราะความสามารถของสองตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการตัด skill ของเจ้าตัวละครเกริวนั่นเองนะครับและผลข้อที่สองเนี่ยมันก็จะตรงกับเหตุผลข้อที่สามด้วยนะครับก็คือความนิยมของตัวละครนั่นเองก็ถ้าจะให้เราพูดกันนะครับผมระหว่างอะตอมิกซามูไรปู่เซียวแฟงกับกาโร่ร่างสองเนี่ยหลายๆคนนะครับผมรอตัวละครตัวไหนมากกว่ากันนะหลายๆคนก็คงจะตอบแบบผมนะครับก็คือรอเจ้าตัวละครกาโร่ร่าง SSR บวกนะครับเหตุผลก็เพราะว่ามันเท่กว่าแล้วก็โมเดลไม่ย้อมแมวด้วยนะก็ทั้งสามตัวละครตัวนี้นะครับก็จะมีโมเดลตัวละครตัวหนึ่งที่ย้อมแมวนะครับก็คืออะตอมิกซามูไรนะที่แค่เปลี่ยนท่ายืนเท่านั้นจะแตกต่างจากกาโร่แล้วก็ปู่เซียวแฟงนะครับที่จะไม่ได้ทำการย้อมแมวให้มันเหมือนร่างแรกนะ ปู่เซียวแฟงก็จะเป็นการถอดเสื้อนะครับแต่ว่าของกาโร่เนี่ยโมเดลก็จะเท่มากๆเลยนะครับผมและตัวละครกาโร่ที่เป็นพระเอกในซีซั่นสองเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะชอบมากกว่าปู่ซิลแฟงและก็อะตอมิกซามูไรอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะร่างนี้เนี่ยมันเป็นร่างที่เท่มากๆนะคือผมส้มตาแดงนะครับผมแล้วก็เสื้อขาดขาดพร้อมต่อสู้เพราะผมก็คิดว่าถ้าตัวเกมจะรับตัวละครเข้ามานะครับก็น่าจะเป็นเจ้าตัวละครกาโร่นี่แหละที่จะเข้ามาดึงกระแสเกมกลับมานะเพราะหลังจากที่กาหงิดเลิกเล่นไปเนี่ยคนก็เลิกเล่นเกมนี้ไปค่อนข้างเยอะนะครับถ้านำเอาเจ้าตัวละครกาโร่ร่าง SSR บวกเข้ามาเนี่ยก็น่าจะพอดึงผู้เล่นกลับมาได้บ้างหรือบางทีอาจจะส่งผลตรงข้ามนะครับผู้เล่นที่เล่นอยู่แล้วดองตั๋วไม่ทันเนี่ยอาจจะมีการเลิกเล่นกันไปแทนก็นี่ก็จะเป็นทั้งสามเหตุผลนะครับผมที่ผมคิดว่าเจ้าตัวละครกาโร่อาจจะเข้ามาในเดือนหน้าโอกาสสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งมันก็ค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเป็นในเดือนสิงหาในโอกาสจะมากกว่านี้นะครับอาจจะประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับส่วนท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเจ้าตัวละครกาโร่ที่จะเข้ามาในเดือนหน้าเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลยนะเดี๋ยวเราไปดูคำตอบจาก จี เอ็ม กันนะครับผมว่า จี เอ็ม เนี่ยคิดเห็นยังไงนะครับผมได้ลองเข้าไปถามดูแล้วนะครับผมว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่เจ้าตัวละครกาโร่เนี่ยจะเข้ามาในเดือนหน้า จี เอ็ม ก็จะตอบตามรูปที่ขึ้นให้เลยนะครับตอนนี้ยังไม่มีเลยค่ะอันนี้เป็นภาพจากไหนเหรออันนี้ทาง จี เอ็ม เนี่ยถามผมกลับคืนมานะผมก็ได้ตอบไปนะครับผมว่าเป็นภาพจากทางกลุ่มเกมก็ตามนี้นะครับตอนนี้ยังไม่มีโอกาสที่เจ้าตัวละครกาโร่เนี่ยจะเข้ามาในเดือนหน้าเพราะงั้นถ้าใครที่เห็นรูปหลุดอันนี้ก็สบายใจได้นิดหนึ่งนะครับผมว่าในเดือนหน้าเนี่ยอาจจะไม่ใช่เจ้าตัวละครกาโร่นะครับแต่ก็อย่าเพิ่งทิ้งโอกาสที่เจ้าตัวละครกาโร่เนี่ยจะเข้ามาในเดือนหน้านะครับเพราะทางเซิร์ฟเวอร์ เอ เอ ของเราเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับการรับตัวละครเนี่ยแทบจะเป็นเรื่องปกติของเซิร์ฟเวอร์นี้อยู่แล้วไหนๆแล้วก็เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อแล้วก็อยู่กับตัวละครกาโร่ร่าง SSR บวกกันแล้วนะครับก็ก่อนที่เราจะจบคลิปไปเนี่ยเดี๋ยวเราแวะมาดู skill ของเจ้าตัวละครตัวนี้กันสักหน่อยแล้วกันเริ่มกันที่ skill แรกนะครับก็จะทำการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวสี่ครั้งจะสร้าง damage จาก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีต่อกันที่ skill ulti นะครับจะทำการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวห้าครั้งด้วย damage เก้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีหากการโจมตีนี้ติด critical นะครับก็จะทำการลบนะครับผมของเจ้าตัวละครเกริวลงไปนะครับผมทันทีนะแต่ว่าจะทำการลบได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับต่อกันที่ skill passive นะครับหลังจากการเคลื่อนไหวใดๆเนี่ยเจ้าตัวละครกาโร่จะทำการล้างสถานะ stun ให้กับเพื่อนร่วมทีมหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าความสามารถของ skill passive ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับถ้าศัตรูเนี่ยติดสถานะไม่ย่อท้อเนี่ยเจ้าตัวละครกาโร่ก็จะไปทำการไล่ ulti ด้วย damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะสามารถเกิดได้สูงสุดสองครั้งต่อหนึ่งรอบนะครับและระหว่างการไล่ ulti เนี่ยก็จะสามารถทำการลบไม่ย่อท้อของฝั่งตรงข้ามออกได้ด้วยไม่ย่อท้อที่เป็นของเจ้าตัวละครเกริวนั่นเองนะครับและก็มากันที่ skill ปลุกตื่นหรือว่า skill passive แบบพิเศษของตัวละครระดับ SSR บวกนะครับเจ้าตัวละครกาโร่เนี่ยจะได้รับความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและก็จะได้รับสถานะไม่ย่อท้อเนี่ยทั้งหมดสองครั้งและทุกครั้งที่เราต้องใช้ passive ไม่ย่อท้อนะครับผมเราก็จะได้รับหลอดเลือดแบบพิเศษมานั่นเองนะครับจะเป็นหลอดเลือดสีม่วงๆนะซึ่งหลอดเลือดอันนี้เนี่ยค่อนข้างพิเศษตามชื่อมาเลยนะครับตรงที่มันจะไม่สามารถทำการโดนตัดหลอดเลือดทิ้งได้แบบหลอดเลือดที่เสริมขึ้นมาของเกโลเกโลหรือว่าของด้วงนะครับพวกนั้นจะโดนตัดออกได้แต่ว่าหลอดเลือดของเจ้าตัวละครกาโร่ที่เป็นสีม่วงเนี่ยจะไม่สามารถทำการโดนตัดได้นั่นเองนะ ซึ่งหลอดเลือดอันนี้นะครับผมก็จะคิดจาก แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของเจ้าตัวละครกาโร่นั่นเองนะครับก็จะเป็น skill ในการช่วยทำให้เจ้าตัวละครกาโร่เนี่ยถึกแล้วก็ตายยากมากยิ่งขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวละครกาโร่ร่าง SSR บวกนะครับว่าที่ตัวละครที่จะเข้ามาในเดือนหน้าของเซิร์ฟเวอร์เราแค่ประมาณ สามสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมยังไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ต้องมารอดูกันว่าในเดือนหน้าเนี่ยจะเป็นตัวอะไรแต่ถ้าอย่างแย่ๆในเดือนหน้าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครอย่างอะตอมิกซามูไรร่าง SSR บวกแล้วก็ปู่แฟงเนี่ยเข้าไปอยู่ในกิจกรรมสักกิจกรรมนะครับและเดือนสิงหาเนี่ยคอยมาเป็นกาโร่นะแต่ถ้าใจดีๆเลยนะครับผมก็อยากให้เดือนหน้าเนี่ยเป็นปู่แฟงตามปกติหลังจากนั้นก็อะตอมิกซามูไรแล้วก็กาโร่นะครับอยากให้ทางเกมเนี่ยไม่ต้องรีบนะครับผมค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเพราะถ้ายิ่งรีบนะครับผมคนที่ดองตั๋วไม่ทันเนี่ยก็จะยิ่งเลิกเล่นไปเยอะนั่นเองนะเพราะผมเห็นหลายๆคนแล้วนะครับที่เก็บตั๋วไม่ทันแล้วก็เลิกเล่นกันไปเพราะไม่ได้ตัวละครที่ชอบหรือว่าตัวละครที่เราอุตส่าห์วางแผนเอาไว้ในการดองตั้งนานนั่นเองนะก็เป็นว่าก่อนจบคลิปนี้นะครับก็ขอสรุปให้เลยแล้วกันนะครับสำหรับข่าวของเจ้าตัวละครกาโร่ที่จะมาในเดือนหน้านะถ้าตามความคิดเห็นของผมนะครับมีโอกาสเพียงแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ตัวละครกาโร่ร่าง SSR บวกเนี่ยจะเข้ามาในเดือนหน้าส่วนถ้าตามคำพูดของ จี เอ็ม นะครับก็ยังไม่มีโอกาสที่เจ้าตัวละครกาโร่เนี่ยจะเข้ามาในเดือนหน้านะเพราะท่านผู้ชมที่ดองตั๋วรอเจ้าตัวละครกาโร่เนี่ยก็สบายใจได้เลยนะครับผมคิดว่าในเดือนหน้ายังไงมันก็น่าจะไม่มานะครับเพราะถ้ามันเข้ามาเนี่ยก็น่าจะโดนด่าแน่ๆอันว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายนะครับ